สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้ใหม่เกี่ยวกับเรื่องโอโซนครับผม สวัสดีครับ พบกับช่อง The Relearner นักเรียนรู้ใหม่ ช่องบริการด้านวิชาการ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ชีวิต และสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานะครับ ที่บางคนก็อาจจะรู้แล้ว หรือยังไม่รู้นะครับผม เรื่องเก่าของใครบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่ของเรานะครับ มาเป็นนักเรียนรู้ใหม่ด้วยกันนะครับผมกับอาจารย์ต๋อมครับผม ถ้าชื่นชอบช่องนี้นะครับ ก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน แล้วก็กด thanks เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการทำช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องโอโซนนะครับผมสาเหตุที่ผมอยากพูดถึงเรื่องโอโซนเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าหลายเดือนก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสไปยังสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ ก็เลยได้ค้นหาข้อมูลทางออนไลน์ แล้วก็พบว่ามีการใช้ประโยคเชิญชวนการท่องเที่ยว เช่น สถานที่โอโซนอันดับ 1 2 3 4 5 ของโลกบ้างล่ะ แหล่งโอโซนบริสุทธิ์บ้าง หรือสูดโอโซนเต็มปอดบ้างนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเราน่าจะมาทำความรู้จักกับโอโซนกันอีกสักทีนะ เนื่องจากความเข้าใจเหล่านี้เป็นความเข้าใจที่ค่อนข้างคลาดเคลื่อนนะครับผม ในภาพรวมเนี่ยก็คือว่าโอโซนเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์และก็โทษนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ตรงไหนของโลกนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับความหมายของโอโซนก่อนนะครับผม โอโซนเนี่ยมันเป็นก๊าซนะครับผมที่เกิดจากโมเลกุลที่ประกอบด้วยออกซิเจน 3 อะตอมนะครับผม ซึ่งจะแตกต่างจากอากาศที่เราหายใจปกตินะซึ่งก็จะมีออกซิเจน 2 อะตอมนะครับผม โอโซนมีสถานะเป็นก๊าซนะครับผมสีฟ้าอ่อนที่มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวนะครับ โดยปกตินะครับผมโอโซนเนี่ยจะมีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมจะมีอยู่ในชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์นะครับผมซึ่งจะอยู่ห่างจากผิวโลกเนี่ยขึ้นไปประมาณ 10-60 กิโลเมตรนะครับผม ก๊าซโอโซนเนี่ยมันถูกค้นพบครั้งแรกโดยนักวิทยาศาสตร์ชื่อ C.F. Schroben ในปี 1839 นะครับผมแล้วก็ในปี 1920 เนี่ย นักวิทยาศาสตร์ชื่อ GMB Dobson นะครับผม ซึ่งเป็นชาวอังกฤษเนี่ย ได้ทำการวัดปริมาณโอโซน สำเร็จนะครับผมโดยประดิษฐ์เครื่องมือที่สามารถวัดได้นะชื่อว่า Dobson Spectrophotometer นะครับผมซึ่งต่อมาก็กลายเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดปริมาณโอโซนกันทั่วโลกนะครับจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็ทำให้มีหน่วยวัด ปริมาณโอโซนที่เรียกว่า Dobson Unit หรือ DU นะครับผม โอโซนในชั้นสตราโตสเฟียร์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ขวางกั้นไม่ให้รังสีอัลตราไวโอเลตนะครับผมหรือรังสี UV เนี่ย ส่องมายังโลกนะครับผมโดยโอโซนในชั้นนี้จะเกิดขึ้น จากการที่พลังงานของรังสีอัลตราไวโอเลตที่ผ่านชั้นบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ลงมาเนี่ย ทำให้เกิดขบวนการโฟโตไลซิสนะครับผมซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้โมเลกุลของก๊าซออกซิเจนนะครับผมแตกตัวออกเป็น2อะตอมแล้วก็จากนั้นโมเลกุลของออกซิเจนก็จะไปรวมกับ1อะตอมของออกซิเจนที่แตกตัวออกมานั่นแหละก็ทำให้เกิดก๊าซโอโซนขึ้นมานะครับผมโดยรังสีอัลตราไวโอเลตชนิด C นะครับผม ที่มีความยาวคลื่นในช่วง 200-280 นาโนเมตรเนี่ยนะครับผมจะเป็นรังสีที่จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนแล้วก็ทำให้เกิดโอโซนในชั้นบรรยากาศนะครับผมในขณะที่รังสีอัลตราไวโอเลตชนิด B หรือ UVB เนี่ยซึ่งมีความยาวคลื่นในช่วง 280 ถึง 320 นาโนเมตรนะครับผมจะถูก กั้นโดยชั้นโอโซนไปด้วยนะครับผมทำให้อยู่ในระดับที่ไม่ทำให้เกิดอันตรายกับสิ่งมีชีวิตแล้วก็ อีกชนิดหนึ่งก็คือรังสีว่าอัลตราไวโอเลตชนิด A หรือ UVA ที่มีความยาวคลื่นมากกว่า 320 นาโนเมตรเนี่ยเป็นรังสีที่กรองโดยชั้นโอโซนได้น้อยสุดนะครับแล้วก็ตกลงมาที่ผิวโลกได้มากสุดนะครับผมทำให้เราต้องใช้กันแดดนะครับเพื่อกันรังสี UVA ที่มากเกินไปครับการมีอยู่ของชั้นโอโซนเนี่ยมีความสำคัญและมีความจำเป็นต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตบนโลกเป็นอย่างมากนะครับผมถ้าไม่มีชั้นโอโซนเนี่ยเราก็คงจะถูกเผาจากรังสีต่างๆจากดวงอาทิตย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่เพื่อนๆที่เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับการเกิดรูรั่วนะครับผมของชั้นโอโซนมาบ้าง ซึ่งก็พบว่า มีการตรวจพบการบางลงของชั้นโอโซนในบางพื้นที่ของโลกนะครับผมโดยเฉพาะในเขตขั้วโลกนะครับผมตามภาพนี้นะครับผม การเกิดรูรั่วของชั้นโอโซนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดมาจากหลายสาเหตุนะครับผมแต่ว่าสาเหตุหลักๆก็คือผลกระทบจากเทคโนโลยีและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นั่นเอง เพื่อนๆก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับสาร CFC หรือคลอโรฟลูออโรคาร์บอนใช่ไหมที่เป็นสารที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกนะครับโดย เป็นสารที่เป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นเครื่องปรับอากาศโฟมตู้เย็นนะครับหรือผลิตภัณฑ์สเปรย์ต่างๆนะครับผม ซึ่งมีการพบว่าสาร CFC เนี่ยมันไม่สามารถย่อยสลายในชั้นบรรยากาศทั่วไปแต่ว่าจะลอยขึ้นไปสะสมในชั้นสตราโตสเฟียร์แล้วก็ ถูกทำให้เปลี่ยนแปลงด้วยรังสีจากดวงอาทิตย์แล้วก็กลายเป็นอนุภาคคลอรีนแล้วก็ไปทำลายโอโซนนะครับผม การเกิดรูรั่วของโอโซนนะครับผมทำให้เกิด การตระหนักถึงความสำคัญของการงดใช้สาร CFC นะครับผมแล้วก็ทำให้เกิดการร่วมลงนามในระหว่าง นานาชาตินะครับผม ซึ่งเรียกว่า พิธีสารมอนทรีออลนะครับผมเพื่อร่วมกันเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ CFC เป็นองค์ประกอบอย่างเด็ดขาดนะครับผมซึ่งหากมาตรการนี้มันได้ผลแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเนี่ยก็คาดการณ์ว่า สาร CFC ก็จะลดลงแล้วก็ทำให้รูรั่วของโอโซนในชั้นบรรยากาศเนี่ยหายไปนะครับผมภายในปี 2065 นะครับผมซึ่งหลายปีที่ผ่านมาก็เหมือนว่าเจ้ารูรั่วของชั้นโอโซนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะแต่ว่าก็ขึ้นขึ้นลงๆนะครับผมจนเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่ามีรายงานการศึกษาพบว่าเจ้ารูรั่วของชั้นโอโซนเนี่ยมีการขยายตัวขึ้นไปอีกนะครับผมก็ไม่ได้เป็นไปตามคาดการณ์เลยครับ อย่างที่บอกนะครับโอโซนเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์และก็โทษขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ตรงไหนของโลกนะ โอโซนด้านบนเนี่ยหรือชั้นบรรยากาศเนี่ยก็จะเป็นโอโซนที่ดีนะมีประโยชน์แต่ถ้ามันอยู่ในชั้นบรรยากาศด้านล่างนะครับผมที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เนี่ยโอโซนจะมีโทษนะครับผมเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะโอโซนเนี่ยถือว่าเป็นมลพิษนะครับผมอาจทำให้ปอดดวงตาลำคอระคายเคืองแล้วก็ทำให้เกิดอาการไอนะครับหายใจมีเสียงหวีดหายใจลำบากแล้วก็ โอโซนในระดับเข้มข้นสูงเนี่ยก็อาจทำให้เกิดปัญหาทางเดินหายใจแย่ลงเช่นโรคหอบหืดปอดอุดกั้นเรื้อรังโดยโอโซนในระดับพื้นดินเนี่ยก็เกิดมาจากหลายปัจจัยนะครับผมเช่นมลพิษจากรถยนต์โรงงานและก็แหล่งอื่นๆนะครับผมซึ่งตัวหลักๆเลยก็คือไนโตรเจนออกไซด์นะครับผมแล้วก็ volatile organic compounds นะครับผม ที่เมื่อทำปฏิกิริยากับแสงแดดเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นโอโซนขึ้นมานะครับผม ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการกล่าวถึงสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติต่างๆนะ ซึ่งปกติก็มีมลพิษน้อยนะผม การกล่าวถึง แหล่ง ท่องเที่ยวเหล่านี้ว่าเป็นแหล่งโอโซนชั้นดีโอโซนบริสุทธิ์อันนี้ก็จะถือว่าเป็นความเข้าใจผิดมากๆเลยนะครับผมเมื่อพูดถึงเรื่องมลพิษเนะทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินค่าดัชนีชี้วัดตัวหนึ่งนั่นก็คือค่า AQI นะครับผมหรือ Air Quality Index นะครับผมโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝุ่น PM 2.5 เยอะๆเนี่ยค่า AQI เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในดัชนีที่ใช้เพื่อการสื่อสารเกี่ยวกับคุณภาพของอากาศ ต่อสาธารณะนะครับผม AQI เนี่ยมันเป็นมาตราส่วนของเลข ที่เกิดจากการคำนวณถึงระดับ สารที่เป็นมลพิษหลายชนิดนะครับผมเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงต่อสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพอากาศนะครับผมโดยค่า AQI เนี่ยมันเกิดจากการวัดปริมาณของ สิ่งเหล่านี้ได้แก่ฝุ่นละอองซึ่งก็รวมถึง PM 10 PM 2.5 นะครับผมค่าไนโตรเจนไดออกไซด์แล้วก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งเป็นก๊าซที่ทำให้เกิดปัญหากับระบบทางเดินหายใจแล้วก็โรคหัวใจได้นะครับผม ค่าโอโซนเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบหายใจต่อปอดนะครับผม จึงเป็นการชี้ให้เห็นว่าโอโซนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในก๊าซที่เป็นการบ่งบอกถึงระดับมลพิษในอากาศนะครับผมดังนั้นการพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆว่าเป็นแหล่งโอโซนบริสุทธิ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะเราก็มักจะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องมลพิษในเขตภาคเหนือนะครับผมที่ก็มักจะเชื่อมโยงกับเรื่องระดับของฝุ่น PM 2.5 นะครับผมซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าค่าระดับ PM 2.5 ในเขตภาคเหนือนี่มันสูงมากเลยนะครับผม แต่ในข้อมูลของ เรื่องมลพิษเหล่านั้นเนี่ย มันก็จะมีค่าของระดับโอโซนที่สูงด้วยเช่นกันนะครับผมโดยจากการศึกษาวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีนักวิจัยของชาวไทยด้วยนะครับผม ที่ทำการศึกษาตัวชี้วัดนั่นก็คือค่า SOMO นะครับผม ที่เป็นตัวชี้วัดบอกถึงระดับโอโซนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยใช้ข้อมูลระหว่างปี 2005 ถึง 2018 จากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษ 25 สถานีกระจายทั่วทั้งประเทศเนี่ย จากการศึกษาก็พบว่าค่า SOMO 35 เนี่ยมีค่าสูงในเขตนอกชุมชนเมืองนะครับผม แล้วก็พบว่า ระดับของโอโซนที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยมีค่าที่สูงในเขตภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางในขณะที่มีค่าน้อยในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้นะครับผมข้อมูลนี้มันเป็นหลักฐานสนับสนุนที่สำคัญที่เป็นข้อบ่งชี้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างมลพิษในอากาศจากฝุ่น และก็อาจจะรวมถึงค่า ก๊าซโอโซนในระดับพื้นดินต่ออุบัติการณ์ของผู้ป่วยโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจในเขตภาคเหนือนะครับผมดังนั้นโอโซนที่อยู่ในระดับพื้นดินเนี่ยจึงมีอันตรายมากนะครับการที่โอโซนเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการกัดกร่อน ก็จึงทำให้มันมีความสามารถในการฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้นะครับโดยมันจะไปทำลายผนังเซลล์หรือ โปรตีนส่วนประกอบต่างๆของแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับผมจึงมีการนำมาใช้ในการฆ่าเชื้อผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มต่างๆโดยเพื่อนๆก็อาจจะเห็นในฉลากน้ำดื่มนะครับผมที่มีการแจ้งถึงการฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง UV แล้วก็โอโซนนะครับผมแล้วก็ยังมีการใช้เครื่องผลิตโอโซนที่จะใช้หลักการในการกระตุ้นการสร้างโอโซนด้วยกระแสไฟฟ้าหรือแสง UV ที่จะทำให้เราสามารถฆ่าเชื้อในอุปกรณ์รวมถึงสถานที่ต่างๆนะครับผมที่เวลาเราเปิดเครื่องเราก็มักจะได้กลิ่นฉุนๆนั่นแหละนะครับนั่นคือกลิ่นโอโซน ซึ่งเราเมื่อได้กลิ่นนั้นก็ควรจะออกพื้นที่นั้นไปก่อนนะครับเพราะว่าโอโซนมันเป็นพิษต่อคนนะฟังกันมาเกี่ยวกับเรื่องของโทษของโอโซนกันมาพอสมควรนะ บางคนก็อาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง ozone therapy ใช่ไหม ซึ่งเป็นการนำเอาโอโซนมาใช้ในวงการแพทย์นะครับผม ซึ่งก็นำมาใช้ในการรักษาหรือเกี่ยวกับการส่งเสริมด้านสุขภาพต่างๆนะครับผม ซึ่งก็มีงานวิจัยที่สนับสนุนว่าการใช้โอโซนในระดับความเข้มข้นที่ต่ำที่ยังอยู่ในระดับที่ปลอดภัยเนี่ยก็ยังสามารถนำมาใช้เพื่อความช่วยเหลือ ด้านสุขภาพนะครับผม แต่ว่ายังคงต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับผม ซึ่งก็ยังยืนยันว่าโอโซนเนี่ยมันเป็นพิษต่อมนุษย์นะครับผม ไม่ใช่ว่าเอาเครื่องอบโอโซนที่บ้านมาใช้นะครับผม อันนี้อันตรายนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็ได้มาเรียนรู้ใหม่เกี่ยวกับเรื่องโอโซนนะครับว่ามันมีประโยชน์เมื่ออยู่ในชั้นบรรยากาศด้านบนนะครับผม แต่เป็นโทษเมื่ออยู่ในระดับพื้นดินนะ ดังนั้นคำเชิญชวนตามสถานที่ท่องเที่ยวว่าไปท่องเที่ยวในแหล่งโอโซนบริสุทธิ์หรือสูดโอโซนให้เต็มปอดเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดและไม่ควร นำมาโฆษณาในลักษณะนี้นะครับผม สำหรับช่อง The Relearner นักเรียนรู้ใหม่นะครับผมมีความตั้งใจที่จะให้ทุกคน ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เคยรู้แล้ว หรือยังไม่เคยรู้นะครับผมซึ่งผมก็ขออภัยหากมีข้อผิดพลาดในระหว่างการทำคลิปนะครับผมแล้วก็ถ้าหากชื่นชอบ ช่องนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ